ฮะโดยกล่าวโดยกระหม่อมนายโตกราบถวายบังคม หม่อมพอที่เขาตอบมีประกาศได้รับสั่งประกันได้รับสั่งมาโดยกล่าวพวกเราจะจัดการมาแล้วค่ะ
เออว่ายังไงตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นจะต้องช่วยแก้ไขนายแก้วว่ายังไงบ้าง
เอ่อหม่อมพอตามกล่าวกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ใช่
ไอ้แก้วนี่แรงเลยไม่ก็เรียกว่าไม่รู้จักคำพูดตัวเอง นั่นมึงว่าแรงแล้วไม่รู้จักคำพูดตัวเองเลยล่ะโต มันแรงว่าเพื่อก็เดียว มันแรงว่ากล่าวกระหม่อม กูตามเลยแต่ต้องว่ากล่าวกระหม่อมคืออะไร กระหม่อมคือหัวกล่าวกล่าวคือมวยผม ไอ้กูตามเลยแต่ว่าหัวแก้วเหนียวผมไหนแต่มามวย กล่าวกระหม่อมน้อยผมมันจะยังตักเส้น ดื้อแก่ไตเนี่ย ฮันในแก้วตะว่าบันน้อยไปในลาดไม่ได้ใจมวกมันในอ่างคอยจะจวก จริง มันจะแรงไอ้เจ้าให้อยู่ปนั้นกูไม่ใจจบ รำคาญแก่ไตตุกจริงของเขา
เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นไงบ้างนายยอดทอง
กับการสถานการณ์บ้านเมืองไม่ก่อจะเราคบทุกข์ เรื่องราวที่ว่าเกิดขึ้นไม่เป็นแต่ละวันบ้านเมืองเราเป็นโรคกับใครเพราะว่าคนบ้านเราก็เรากันเองอยู่พี่จริง ฮะ มากมายกับสมัยนี้ประชาชนเกิดปัญหาคือปัญหาความจน
ปัญหาความจน
พระเจ้าขา ทีนี้การที่เป็นปัญหาความจนนี่มีจนสองแบบเลยกับจนสองประการพระเจ้าขา
มันมีจนไหนบ้าง
มีจนเปียกกับจนแห้ง ให้ได้เหล่าจนเปียกจนแห้งหอมาจนแห้งกันจนแก๊กแก๊ก จนเปียกจนแจ๊กแจ๊ก จนแตดแตด จนเปลือกแก่ตาย ตุกกิ้งก็โต
มีปัญหาเรื่องความจนนายโถนายทอง
ครับ ให้ปัญหาเรื่องความจนนี่มันแก้ไขกันไม่ไหวเท่าไหร่ ตุกปัญหา
เหรอครับ
แล้วกูเครียดจริงไงแกเครียดเมียกูไม่ใจน้อยๆเครียดกลั้นกว่าป้าเครียดใจเมียไม่จบ คนเราโยกันแล้วได้กันแล้วต่อเออพันปลื้อปลื้อป้ากันในตลอดหลอดกว้างผมมา หลังจริงหลังย่างมันไม่ใจเข้าใจเรากัน ถึงปริ้นเลย บางทีไม่เตะทำเพื่อย้อนกูใจมือเฮ้ย อันโอเวทนาแก่ไต เออ
น้องอยากจะมีผัวอยากจะมีลูก
น้องยังที่ที่ที่มีลูก
ค่ะ เห็นคุณหญิงเขามีลูกกันจึงนั้นมานั่งดูหนังตะลุง เห็นไหมดูพี่แดงมาจากกรุงเทพมาดูหนังก็ยังมีลูก พี่เพียงมีลูกไหม
มีครับ
พี่เพียงมีลูกกี่คน
สองลูก บ้าเหล่ากว่าบ้าเหล่า
กี่คนนะ
สองลูก
ขอดูหน่อยนะ
อย่าอย่าคล่องนะ
ดูหน่อยไม่ได้หรอ
อย่าอย่าคล่อง
มันดุเหรอ
มาดูมาแต่พอมันรู้ดน
ลูกพี่เปียงจ่องลูก
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายคะ
ชายเพ
ชื่ออะไรบ้าง
บ่าวเล็ดกับดีเล็ด ต้องได้เกณฑ์ดันดีเล็ด
พี่เปียง
ครับ
ลูกพี่เปียงน่ารักไหม
คลุกคลิกคลุกคลิกอ่ะ กูเคลียร์ได้คลุกคลิกคลุกคลิกกัน
พี่เปียงขา
ครับ
แล้วลูกพี่เปียงอยู่ไหนอ่ะ
โยโย่ตามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่ไหนอ่ะ
อำเภอยารัง ยารัง
เด็กจ๋า
ครับ
ทำอะไรที่นั่น
ปลูกหญ้าใกล้โบเลียงวัวชน
ปลูกที่ไหน
ที่ยารังกันเนี่ย
ปลูกเยอะไหม
ปลูกเต็มพื้นที่เบื้องยารังแล้ว เบื้องนี้ลำก็ไปจังหวัดลำพูนแล้วอ้าว
บ้าจะนี่
แทงก็โบลำพูน
ใครอ่ะ
โลบ่าวพ่อม แทงแทงเงินพอดีผักผัวแกโยประนูแกมาช่วยห้าม
ใครมาห้าม
ล่วงนวล ล่วงนวลเออถ้าล่วงนวลไม่มาไม่รู้ตายข้างนุ่งหัว จริง